สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาปอกทุเรียนพวงมณีให้ชมเนื้อกัน คือพันธุ์พวงมณีเนี่ย ตามประวัติเริ่มต้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นการพัฒนาระหว่างพันธุ์หมอนทองกับชะนี มารวมกันก็ได้มาเป็นพวงมณี ลูกทรงพวงมณีที่อยู่ในมือผมเนี่ยขนาดไซส์ประมาณกิโลครึ่งกำลังสวยเลย จริงๆพวงมณีเนี่ย3-4 โลผมก็เคยเจอนะพวงมณีเมื่อก่อนนี่หากินค่อนข้างยาก ปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายส่วนก็ปลูกกันมากขึ้นเนื่องจากรสชาติมันอร่อย อันนี้ก่อนที่ผมจะมาปอกทุเรียนเนี่ย เช็คก่อนเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ การเช็คทุเรียนง่ายๆ เราก็เจาะบริเวณพูเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆก็ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ผมใช้มีด ของช่างไทย ชื่อช่างโอ๊ครณชัย จากนาทอน จริงๆมีดตัวนี้ก็ไม่ได้ออกแบบสำหรับการปอกทุเรียนหรอก แต่ผมรู้สึกว่าเราอยากจะลอง มีดของช่างไทยดูโอ้ดูมีดขนาดก็ ใหญ่กว่าทุเรียนแล้ว วิธีการปอกทุเรียน มีหลายวิธีมาก แต่วิธีที่ ทำแล้วมันง่ายสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วิธีการเจาะตรงนี้กัน นี่สมัยก่อนนะถ้าทุเรียนเรากินสุกๆนะคนไทยเนาะก็เจาะตรงนี้กัน แต่เดี๋ยวนี้มันเจาะไม่เข้าหรอกเพราะอะไรเพราะว่าทุเรียนที่เรากินเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่ สุกยังไม่เต็มที่เขาเรียกว่า คนไทยชอบกินแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือเราจะต้อง จริงๆมีดอันนี้นี่ถ้าพูดจริงๆก็ไม่ใช่ มีดที่ออกแบบมาสำหรับการผ่าทุเรียนนะ เนื่องจากมีดมีความหนามากเกินไป แล้วก็มีความยาวมากเกินไป ทำให้เราไม่สามารถที่จะบังคับแรงที่ปลายมีดได้ เขาบอกว่าต้องเป็นทุเรียนสีนาคนะเดี๋ยวเราออกไปดูว่าสีนาคหรือเปล่า มาลองดูกันอีกพูนึง เนื้อสีหน้าของพวงมณี สีสวยใช้ได้เลยนะครับ เนื้อของพวงมณีจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยเรียกสีนาคนะก็คือสีออกจาก สีเหลืองเข้ม มากกว่าพันหมอนทอง นี่ไหนๆเราก็ใช้มีดอันนี้แหละผมก็ยังอยากจะลองใช้มีดอันนี้นะ จริงๆก็ถามว่าเหมาะไหมก็ไม่ถึงกับเหมาะนะมีดมันใหญ่ไปแต่เราสมมุติว่าเราอยู่ในป่ากันแล้วกันมีมีดเดินป่าไปเล่มหนึ่ง ไปเจอทุเรียนเนี่ย เราจะต้องกินให้ได้ ง่ายแล้วต่อไปนี้ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับทุเรียนพันธุ์พวงมณี เป็นไงฮะเนื้อ ดูสวยไหมครับ